ท่านแม่ท่านได้ยินข้าหรือเปล่าอะ ท่านแม่ข้าพูดความจริงนะ ท่านแม่ข้าพูดความจริง ข้าไม่ได้โกหกเลยนะ ท่านแม่ทำไมท่านไม่ยอมพูดกับข้าเลยอะ มันทำให้ข้าเป็นทุกข์ใจมากนะ
งั้นเหรอ แล้วเวลาทำให้แม่โกรธล่ะ ลูกรู้สึกเป็นทุกข์บ้างหรือเปล่า
เป็นทุกข์สิท่านแม่เวลาทำให้ท่านแม่โกรธนะ ข้าก็สำนึกเสียใจทุกทีเลยอะ
กันหา แม่จะไม่ให้เจ้าทำอะไรตามใจชอบอีกแล้ว ก่อนหน้านี้เจ้าออกไปตั้งแต่บ่าย แต่ว่าดูเหมือนแค่บ่ายจะยังไม่พอ เจ้าเริ่มออกจากบ้านตอนกลางคืนโดยที่ไม่ยอมบอกแม่ เจ้าคิดทำเองตามใจชอบแม่จะไม่พูดอะไรกับเจ้าแล้ว
ท่านแม่ข้าไม่ได้ออกไปเพราะว่าอยากออกสักหน่อยแต่ว่าข้าออกไปเพราะว่ามีคนร้องเรียกหา ท่านแม่เป็นเพราะว่าสาวรีร้องเรียกข้านะ
สวรี นั่นเป็นเพื่อนใหม่ของเจ้าเหรอท่านนะสวรีไม่ใช่เพื่อนหรอก แต่ว่าสวรีเป็นลูกวัวต่างหาก
ท่านแม่เป็นเพราะว่าสาวรีเรียกข้าที่นอกบ้านเมื่อคืนนี้
กันหาลูกเลิกหาข้ออ้างได้สักที แล้วอีกอย่างเจ้าทำเกินไปแล้ว
ข้าไม่ได้โกหกข้าพูดเรื่องจริงนะท่านแม่ เมื่อคืนสาวรีเขาหิวมากเลยเพราะฉะนั้นข้าก็เลยเอาน้ำตาลไปให้เขากินน่ะ
งั้นเหรอแล้วรู้ได้ยังไงว่าสวรีกำลังหิว
ท่านแม่เมื่อคืนสาวรีมาแล้วบอกข้าว่าคนเลี้ยงวัวรีดนมวัวไปจนหมดเลยเพราะฉะนั้นลูกวัวก็เลยต้องทนหิว
กันหา ดูเหมือนเจ้าจะเข้าใจพวกวัวดีเหลือเกินนะแต่เจ้าไม่เคยเข้าใจอะไรแม่ของตัวเองเลยถ้าเช่นนั้นไปซะ ไปอยู่กับเพื่อนๆลูกวัวของเจ้าเถอะไม่ต้องมาพูดอะไรกับแม่แล้วแม่ยังโกรธเจ้าและไม่อยากพูดกับเจ้าด้วย
นี่ท่านแม่โกรธข้าจริงๆเหรอ
ใช่แม่โกรธเจ้ามาก
แล้วท่านแม่จะไม่พูดกับข้าเลยเหรอ
ใช่แล้วแม่จะไม่พูดกับเจ้า
ท่านแม่ข้าผิดหวังกับท่านมากเลยนะ ก็ได้ท่านแม่ข้าจะไป แล้วข้าก็จะไม่กลับมาหาท่านแม่อีก ข้าไปจริงๆนะท่านแม่
ฮะ แล้วกันหาไปไหนเนี่ย ข้าเข้มงวดเกินไปไหม กันหา กันหา กันหา
ขอรับท่านแม่
กันหาเจ้ามาอยู่นี่เอง
ขอรับท่านแม่แต่ข้าจะไม่พูดกับท่านแม่อีก ถึงแม้ว่าข้าจะหิวข้าก็จะไม่บอกท่าน ข้าจะไม่ยอมกินมักคันแม้ท่านจะป้อนข้า เพราะข้าทำผิดอย่างใหญ่หลวง ข้าก็สมควรถูกลงโทษแล้ว
โธ่ลูกรักของแม่ ทุกคนต่างตำหนิลูก แม้แม่จะไม่เข้าใจลูกแต่ลูกเองก็ใจดี ลูกยังเมตตาสงสารลูกวัว ในเมื่อสวรีเป็นผู้ร้องเรียกลูก ก็ไม่ใช่ความผิดของลูกหรอก แม่ผิดเองที่ไม่เข้าใจ ลูกคงจะหิวแล้วสินะ มาเถอะแม่จะป้อนมักคันเพื่อปลอบใจลูกมาสิ
माखन चाव से कान्हा खावे, माखन चाव से कान्हा खावे, प्रेम से मैया खिलावत जावे, माखन चाव से कान्हा खावे।